สวัสดีค่ะ วันหยุดนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวกันค่ะทุกคน เรามาเที่ยวกันที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังตรวจกระเป๋าค่ะ เจ้าหน้าที่ตรวจกระเป๋า เสร็จแล้วเราก็จะเดินลงไปชั้นล่างนะคะ เดินลงไปชั้นล่างก็จะเป็นชั้นหนึ่งนะคะ ของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ อันนี้ก็มัวแต่อยากถ่ายรูปเพิ่นว่าถ่ายรูปกันเสร็จแล้วก็เดินลงมาข้างล่างค่ะ คนเยอะมากค่ะทุกคนมันเป็นวันหยุดเนาะ ใครๆก็พาครอบครัวกันมานั่งชิลกินข้าว พาลูกพาหลานมาเล่นน้ำกันนะคะ ส่วนพ่อบ้านของเราก็อยากมาเหมือนกันนะคะ ดูจากการถือเสื่อกับถือกระเป๋านะคะ ทุกคนอยากมามาก นางก็จัดของ แล้วก็มาถึงที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยกันค่ะทุกคน บรรยากาศก็ดีค่ะ ตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ฝนยังไม่มานะคะ เราก็กำลังจะเดินข้ามสะพานกันนะคะ สะพานตรงนี้ก็คือเป็นสะพานเชื่อมนะคะ เขาบอกว่าเดินข้ามไปก็จะเป็นภาคอีสานแล้ว เป็นแบบว่าเป็นสะพานข้ามสู่ภาคนะคะ เราก็จะเดินไปว่ามันเป็นจังหวัดอะไรนะคะ เขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ข้ามไปเป็นโคราชแล้วเด้อทุกคน นี่น้องหมา น้องหมาน่ารักมากค่ะทุกคน <laughs> นำทางเราจ้า อันนี้ก็คือข้างบนจะเป็น เขาบอกว่าเขาเขียนป้ายอะไรจำไม่ได้ค่ะทุกคน ถ้าใครๆที่อยู่แถวๆนี้หรือว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์อยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะคะ บรรยากาศดีค่ะ มันแบบว่าร่มเย็นเนาะ ต้นไม้ก็เยอะ เรามามันเป็นวันหยุดเฉยๆ คนก็เลยเยอะนะ แต่ว่าถ้าวันปกติมันก็น่าจะไม่เยอะค่ะ อันนี้มันเป็นหน้าเทศกาลวันหยุดเนาะ หยุดหลายวัน หยุด6วันเนาะ คนก็เลยพาครอบครัวมาเที่ยว อันนี้เราก็เดินมาอีกฝั่งนึงนะคะ เพราะว่าฝั่งนู้นต้นไม้ไม่ มันที่นั่งไม่มีแล้วนะคะ เด็กๆก็พากันเล่นน้ำ น้ำฝนตกค่ะ น้ำก็เลยไม่เขียวซะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เย็นมากเลยค่ะทุกคน น้ำเย็นสบาย ลงไปแบบว่า โอ้โห ไม่อยากขึ้นมาเลย แต่ว่าเล่นนานๆไปมันก็จะหนาวนะคะทุกคน ต้นไม้รากไม้สวยงามมาก นี่ทุกคนก็หาที่นั่งนะคะ ค่าเข้านะคะ คนละ 30 บาทนะทุกคน ค่ารถยนต์ก็ 30 บาท ค่าเข้าก็ 30 บาท ในค่าเข้าก็จะมีหักค่าประกันหรือเปล่า 10 บาทนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศที่พี่เขาลงไปเล่นกันนะคะ พี่จ๋าลงไปเล่น <laughs> เล่นกับเด็กน้อยเลยค่ะ อยู่ข้างล่างนั่นก็คือมีแต่เด็กน้อยค่ะทุกคน ก็มีนางคนเดียวนี่แหละ <laughs> เดินลงไปเล่นคนเดียว ชวนเราลงไปเล่นเราบอกว่ายังไม่ไป <laughs> แดดกำลังแบบว่ากำลังหายนะ เพราะว่าวันนั้นไปมันจะมีครึ้มฝนนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราเล่นได้สักพักฝนก็มาค่ะทุกคน เราก็เลยได้ขึ้นแล้วก็ได้รูปกลับบ้านไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Krupueng ด้วยนะคะทุกคนค่ะ แล้วจะกลับมาทำคลิปให้ฟังให้ดูกันในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย